ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮั่วไช้นะครับตรุษจีนนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา การไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะครับ อย่าใช้ร่างกายให้สิ้นเปลืองนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ การดูแลสุขภาพนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมตากแดดตอนช่วงเช้านะครับ ดื่มน้ำวันละ 2 ลิตรนะครับ ออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องหนัก ไม่จำเป็นต้องแบบ เขาเรียกว่าเล่นกล้ามนะครับผมก็ออกกำลังกายแบบเบาๆก็พอนะครับทำให้จอยส์เนี่ยมันสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้ดีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกระเทียมนะครับต้นหอมนะครับช่วยป้องกันหวัดนะครับและขิงนะครับช่วยป้องกันหวัดนะครับช่วยให้เราเนี่ย ทำให้หวัดเนี่ยดีขึ้นได้เร็วนะครับผมแล้วก็ปัสสาวะนะครับผมถ้าใครไม่ปัสสาวะกลางคืนเลยนะครับถือว่าโชคดีนะครับแต่ถ้าใครปัสสาวะบ่อยๆนะครับให้ปัสสาวะกลางคืนเนี่ยวันละ1ครั้งก็พอนะครับผมก็คือนอนไปแล้วตื่นมา1ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับผมนอนหลับนะครับให้ 6-8 ชั่วโมงนะครับดีที่สุดนะครับเท่านี้นะครับชีวิตของคุณนะฮะก็จะมีความสุขนะครับร่างกายแข็งแรงเราจะต้องแข็งแรงไปด้วยกันครับ